Premiumbeat.com.
อ่ะสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับแพรลิปเลสซิ่งนะครับผม กับ แล้วก็ ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง 1,000 กว่าคนด้วยนะครับผม หลังจากที่ลงคลิปมาเรื่อยนะครับ ขอบคุณครับ คนที่ติดตามกันมาเนาะแล้วคนที่มาดูคลิปนี้ก็ อันดับแรกเลยฝาก กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ กดติดตามให้ด้วยก็ได้นะครับ ผมถ้าใจดีนะฮะจะขอบคุณมากเลย นะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนเดิมครับ ส่งงานลูกค้านะครับ ผมเป็น เว็บร้อยเซตนะครับผม หลายคนคง เคยเห็นมาบ้างแล้วเนาะ อันนี้เป็นรีวิวส่งงานนะครับ เว็บร้อย ใส่ท้าย125นะฮะ แปลงตูดท้ายๆไม่อยากจะพูดมากนะฮะเดี๋ยวจะให้มาดู ภาพรวมๆโดยคร่าวๆนะครับผมว่า เป็นยังไงนะฮะอันนี้เป็นบอกไว้ก่อนเลยนะเป็น รถใช้งานนะครับผมเข้าไร่เข้าสวนนะครับ มาชม ภาพรวมๆกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ที่บอกว่าอันนี้เป็นกองเดิมนะไม่ได้เดินท่อกอง ขึ้นตรงนั้นนะครับผม ตามงบที่ใช้จัดสภาพจัดทรงนะครับผมก็ จะได้แบบนี้นะฮะ ท่อโยชิมุระนะฮะนี่ ที่ผมบอก ใส่เป็นท้าย125นะครับ อยากได้ยังไงเราทำให้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะ นี่ครับสภาพ โดยรวมๆนะครับผม ทำตามงบนะครับผม แล้วแต่ลูกค้าสั่งอยากได้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับโช้คหน้าเป็น TZ นะครับ วาง อาร์มโซนิกนะครับแต่ใส่เป็นดัม นะฮะดัมเบรกนะครับผม สเตอร์ใช้เป็น 14-40 นะครับ สำหรับรถใช้งานเนาะ ก็อยากได้แบบไหนก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมว่า จะเอายังไงแบบไหนนะครับ จะทำสวยทำ เพิ่มเติมกว่านี้ใส่ของใส่นู่นนี่นั่นให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับมาคุยกันนะครับคุยเรื่องราคากัน สำหรับ จัดสภาพจัดทรงรถนะครับ เราตั้งอยู่ที่ 15,000 นะครับผม เอามาคุยกันก่อนเนาะว่าง่ายๆ ครับสำหรับเป็นแนวทางของคนที่ อยากได้รถไว้ใช้งานเนาะ ไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับ สบายๆ แต่นั่งคนเดียวนะ สองคนนั่งไม่ได้นั่งได้อยู่แต่ คนซ้อนคุณต้องห้อยขามันไม่มีที่เหยียบมาให้ ไม่ใช่ไม่มีมาให้เราทำตามอย่างนี้นะครับผม หรือถ้าอยากใส่ก็ใส่ได้นะครับ รูจับพักเท้าเดิมอะไรเราก็เอาเก็บไว้อยู่ ไม่ได้ตัดทิ้งไปนะ เดี๋ยวนะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นจบเพียงเท่านี้นะครับเอามาให้ชมนะครับรีวิวส่งงานเนาะ โอเคครับก็ถ้าสนใจนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอลานทรายนะครับบ้านโคกแม่แดงนะครับ เดี๋ยว ถ้าใครสนใจติดต่อ Facebook ทางนี้นะครับผมเดี๋ยวผม ขึ้นหน้าเฟซผมไว้ให้เนาะกับช่างนะครับ ติดต่อมาได้ครับมาสอบถามคุยราคากันได้นะครับผม นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิป ลงเรื่อยๆครับอาจจะนานหน่อยแต่ มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะเอามาลงให้ชมนะครับผม หาอะไรที่ ไม่ซ้ำและไม่น่าเบื่อนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับคนติดตาม 1,000 คนนะครับผม นะครับ ก้าวมาอีกขั้นหนึ่ง นะก็ ขอดันให้ยอดซับผม ขึ้นเรื่อยๆไปนะครับ ต่อไปอาจจะมี ทำคลิปEnduro นะครับผมถ้าใครอยากชมอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะครับว่า เราจะไปสนุก ไปมันกันแค่ไหนนะครับแต่ช่วงนี้ ขี่ลำบากครับฝุ่นเยอะนะฮะ <laughs> ขอ มีฝนสักหน่อยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเอามาให้ชมนะครับผม ก็ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Want me do my two step. Premiumbeat.com.